ไม่ใช่ควันทุกอย่างที่สามารถทะลุผ่านไปได้ แสงจันทร์ทำให้คลื่นน้ำส่องประกาย ดูสวยงามมากเลยล่ะ แต่มีเพียงภายใต้แสงอาทิตย์เท่านั้น ที่จะทำให้เห็นว่ามันสะอาดหรือไม่ โอ้ สวัสดี ผมคือ Ororon จากเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี ข้างบน ผมไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน แต่ก็เหมือนว่าจะไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่ แทนที่จะรู้เรื่องนี้ ผมอยากรู้มากกว่าว่าตัวเองควรไปทางไหน แล้วเจอกัน มีอะไรบางอย่างถูกฝังไว้ใต้หิมะ เบาๆหน่อย อย่าทำให้พวกมันตื่นนะ